สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA San Andreas นะครับผม อิ้ว ดีก็
เอาเอา เอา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 กูตามไปด้วยเอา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 เฮ้ยเหี้ยโอ้โหกูตาย เปิดมากูตายแล้ว
แค่ยกล้อเอง
โอ้โหอะไรวะ ไม่ไหวแล้วเนี่ย
วันนี้ผมไปลง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
mod มาลูกพี่
เฮ้ย
เออไปลง
เอาตารอเลยเนี่ย
mod มา นี่
เฮ้ย เกิน
ขึ้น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 
เฮ้ย ไหนต้องเปิดไฟสูงนะแล้วก็แบบ
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นทางนู้นดิขึ้นอะไรทางนี้อ่ะเอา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 
อ่าอ่าอ่ากู จบแล้ว เอ้ยมันติดอะไรเนี่ย ไม่ได้กดขึ้นฝั่งนู้นแล้วมันเดินฝั่งนี้เองอ่ะ
หรือว่าต้องสองคัน เอาแล้วลูกพี่ไม่ขึ้นอ่ะ
กดกดแล้วมันไม่ขึ้นอ่ะ
ขึ้นดิ
<laughs> เอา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 เฮ้ยนั่นเบียดนั่นเบียด
ไถไถเหรอ เออ
เฮ้ย
ต้องไปไกลๆป่ะ
เออ เฮ้ย
เออนี่ไง
เออนี่ไงเออ
อื ม
เจ๋งเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อุ้ยใส่เกียร์แบบไม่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 นี่ไม่ผ่อนคันเร่งด้วยไม่เกิน
อืม
เอ้ย
สุดสุด
เอ้ยสุดว่ะ
นี่บอกแล้ว
ลบตัดลบตัดดิบบบบบลบตัดดิ
โอ้
โอ้ย ยังชอบเลยกู
โอ้ รอบตัดอะรอบรอบตัดอะรอบตัดอะรอบตัดอะ
ยังชอบเลย เอ้ยนี่เบิ้ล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 ใส่นี่เลย
โอ้
โอ้เบิ้ลด้วย
โอ้ รอบตัดอะรอบตัดอะ
อยากชอบเลย ไอ้แม่งเอ้ย
โอ้มามามา
นี่แหละนี่แหละไม่ต้องสร้างตัวต้องเป็นภาระของสังคมนี่แหละอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกแล้วแหละ
เดี๋ยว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 
เอาไม่ใช่
ควันดำไม่พอแม่งเป็นภาระอีกเหรอเนี่ยจบแล้ว
เอออยากชอบเลย
อู้นู่นนู่นอือรอบตัดรอบตัดคุณผู้ชม
โอ้ เอ้ย เสียงใช่เลย
ปับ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 เฮ้ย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 
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเหรอ
เฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เออเออลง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 ไปถามด้วยว่าชนทำไมแล้วพอเขา
เอาเหรอเอาเหรอ ทำไมมีปัญหาเหรอ
ชักปืนแล้วก็แล้วก็กลับแล้วก็หนี
เออเออมีปัญหาเหรอ
เออเหมือนเหมือนชีวิตจริงไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวอย่าเอาชีวิตจริงมาใช้ในเกมดิ
เออใช่ เออโอเคโอเค
เออ
ตามตามตามนี่นี่นี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อืมอย่าอย่าอย่าหือไอ้น้องอย่าหืออย่าหืออย่าหือกับพี่
นี่ นี่นี่ เอาอะไรนี่ ปืนนะมีปืนเนี่ยกู โดนแล้ว
เอ้ย นี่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  ผมเจอเจอละผมเจอละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยปิ้ว
นี่ไง
ปิ้ว
ไปไหนแล้ววะ
ปิ้วไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ
ไปสุดขอบฟ้าไปแล้ว
โอ้โต
โอ้โหแต่แบบ
เฮ้ยเฮ้ย นี
สุดอ้าอ้าวไปแล้ว
่ปิวเลย ปิวเลย
โอ้โหปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเท่
นี่รอบรอบรอบตัดต้อง
ไม่ใช่อย่างเท่เลย ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างเท่นะโอ้โหอย่างเป็นภาระของสังคมเลยอ่าอะไรอย่างงี้
<laughs>
<laughs> ใช่เหรอ
เอาความจริงมาพูดนะ
เอ้ยผมกลัวผมกลัวนั่งนั่งนั่งรถรถทางตัวแล้วแบบจะแบบนิสัยไม่ดีว่ะก็แบบโดนโดนโดนอันนี้วิญญาณร้ายเข้าสิงอ่ะ
อืม นี่วิญญาณลายเข้าสิง
<laughs> นี่ไงกูว่าได้โดนวิญญาณร้ายเข้าสิง บอกแล้ว
โอ้ยควันควัน
อู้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 
สามสองหนึ่ง
อยากชอบเสียงเลยเออเออ้เงี้ยกูโดนกูโดนเกินกูโดนกูโดนกูโดน
โอ้ โอ้ยแรงโอ ย เอ้ยโดดด้วย
อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้อย่าเข้ามาใกล้ โอ้นี่ไงไม่รู้ท่านตัวบอกแล้วเป็นภาระของสังคมดูดิแท็กซี่อะไรระเบิดเต็มเลยบนถนน ภาระชัดๆเลยแล้วบอกว่าลูกฉันเป็นคนดีโอ้โหแย่ว่ะ
ภาระชัดๆเลย มาละมาละ ทำตัวให้มันเป็นขยะต่อ
เออ
พลเมือง
เป็นภาระของสังคม
เออ
ควันดำใส่ใส่ใส่คนอื่นเลย
อืมปื๊ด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 ลงไปเลยปื๊ดลงไปเลยปื๊ดลงไปเลย
เออเออเออ เออเออเออเตรียมตัวโดนยังยัง
ยัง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 
ยัง ยัง
ยังยังไม่หยุดอีก
นี่ไง
หนีไปไหนอ่ะหนีไปไหน
กูหยุดเลยกูลง กูลงกูลงเหี้ย นี่กูบอกเลย
เอ้ยมีเครื่องด้วยว่ะ
กูบอกเลย
ภาระจร
เฮ้ยเมื่อกี้มันตรงไหนอ่ะมันิตรงมันตรงเมื่อกี้ตรงชายหาดอ่ะ
งๆ ภาระสังคมจริ งๆ
ไอเราไปเล่นตรงชายหาดดิตัวเมื่อกี้เราไปเอารถไปเบิ้ลแต่แถวชายหาดดิ
เสียงมาจากไหนวะเอ้ยมันเบิ้ลเว้ยเฮ้ยมันเบิ้ลเหรอ
เฮ้ยเราจะไปสลัด นี่สีม่วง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 ขโมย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 
เบิ้ลเหรอไอ้น้องเบิ้ลเหรอทำไมทำไมขโมยไม่ได้อยู่แล้วลูกพี่แต่เราต่อยมันต่อยมันต่อยมันมันเบิ้ลใส่เราเว้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
มันเบิ้ลใส่เราเบิ้ลใส่เรา
เนี่ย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 มันก็เป็นอย่างนี้แหละพอพอพอมีเรื่องก็มันก็จะหนีขอโทษไหว้สวยอะไรเงี้ย
เออนี่
ตอนเบิ้ลแล้วไม่คิดเนี่ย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 
กระทืบแม่ง ทืบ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 
โอ้ยไอ้กระทืบกูไม่ใช่ใช่
เฮ้ยมันไส้
<laughs>
โอ้โหเสียง
โอ้โหเสียงแบบ ก็อยากชอบเลย ไอ้ไอ้นี่เสียงเครื่องจะพังหรือเปล่า
เหมือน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 
อันนี้ไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
เออมันเหมือนพังอ่ะ
เออ
ยิ่งฟังเท่าไหร่ยิ่งเหมือน
ใช่ โอ้โหอุ้ยรถ
โอ้โหลงน้ำเลย
รถ โอ้ดูเลือดกูกูจะตาย เดินเดินไปไป
เดินเดินเดินโอ้เท่เท่เท่
ให้ชวนด้วยนี่กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอมกูจะเอาไปเข้าด้วยอันนี้กูบังเลย
อยู่เฉยอยู่เฉยโอ้รีบเกินลูกพี่เราต้องขึ้นรถเหรอ ใช่ไหม
อ๋อต้องเออต้องสปอนรถอ่ะ เออ
ว้า ไปไปไปพี่ลูกพี่นำไปก่อนภาภาระไป
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยเสียงดังเว้ยไอ้ภาระสังคม
ทำไมทำไมมีปัญหาเหรอ
เสียงดังเว้ยเสียงดังเว้ย
มีปัญหาเหรอ
เอ้ยไกลๆไปไปเออกี้
เออมี
โอ้ เกิน เป็นภาระไม่พอฆ่าคนอีก โอ้แย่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 ว่ะแย่ว่ะ
ไม่ผมอุตส่าห์ทำอมตะให้ลูกพี่แล้วนะ กูเหลือจะเชื่อว่ะ
ไม่อมตะก็ไม่ไหวมันมันมันทัวร์ลงไงมันหนักไง
อ๋อไม่ไหวแล้ว
อยู่ไม่ได้ ไม่ใช่ไม่ไหวมันรับไม่ไหว
โอ้โหเสียง
อู้เสียงแบบ ปุ๊บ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 
ทำไม
เฮ้ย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 
ลูกพี่มีปัญหาเหรอ
เฮ้ยผมผมเสียงดังผมก็เป็นภาระเหมือนกัน อย่างน้อยผมก็ทำภาระได้น่ะ
ภาระอะไร
ภาระของสังคมไง
ภาระสังคมกูนึกว่าภารกิจ
ไม่ <laughs> ใช่ภารกิจไม่ภาระของสังคมนี่แหละ
<laughs> กูนึกว่าภารกิจ เบิ้ลเลยเบิ้ลเลยเฮ้ยลืมลืม
อย่าชนโอ้โห
<laughs> ลืม
แย่ตายเลย
ลืม
โอ้จะถึงอยู่แล้ว
เออใช่ลืม
แย่ อี
เอ้ยจริงจังแล้วจริงจังแล้วเอาดีๆเอาดีๆอันนี้รอบนี้
อี อีไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไงยกล้อโชว์นี่นี่นี่
นี่ยกล้อเอ้ยยกล้อเอ้ย
นี่นี่อ๋อจบจบแล้วเฮ้ยภาระเฮ้ยภาระเฮ้ย
นี่ชนเลยชนเลย <laughs>
ภาระสังคมดีกว่า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อย่าอย่าจี้ตูด
จี้ไง ชอบจี้ไง
อ๋อเออว่ะชอบจี้เจอชอบจี้แล้วก็สังคมด้วย
เออชอบจี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดนภาระโอ้ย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 
เออเออโดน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 เอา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 
โอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้วหลบหลบ
เอาบอกแล้วสังคมไม่ชอบบอกแล้วบอกแล้ว
หลบหลบ
บอกแล้วสังคมไม่ชอบบอกแล้ว
เออแย่ว่ะ
เอออย่าชนกู
เฮ้ยมันต้องให้เข้าคันนู้นอ่ะโอ้จบแล้วอ่ะโอ้เล่นเลย
เฮ้ย อ๋อไปไป
โอ้ยอย่างเท่อะเวฟอ่ะ
อุ้ยดูดูรถจอดอยู่ดิ
ไอ
นี้่แม่งเข้ากระสีแบบเท่
ผมต้องรถคันใหม่อุ้ยสีสวย
ๆโอ้โหสีเขียว
ไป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  ทางนู้นเลย รถคอกในตำนานนะฮะท่านผู้ชม
เอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็น
ไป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 
มันคือรถนอกคอก
เปล่ารถภาระ
อ๋อรถป่าละของสังคม
แม่งภาระสังคมชัด
อะไรก็เออ
ๆอ่ะยกล้อทำไม
เออ
ยกล้อทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวสวีจะตายแล้วเร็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 ว มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรโดดทำไม
คุณล่วงทำไม ไม่จะรับโทรศัพท์ มันต้องกดอะไรวะกดแท็บเหรอ โอ้โหเกือบ
อย่าชนโอ้โห
อย่าชน
เกือบ
เสียงสูงเจียว
เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วนี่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 อย่าชน โอ้โห
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ตาย
มอเตอร์ไซค์กูอยู่ไหน
ข้างหลังหลังเออนั่นน่ะนั่นน่ะไปไปขึ้นขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอาดิ หลบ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 แท็กซี่
ไปไปไป อื ม อืมรอบตัดแล้ว
โอ้ ผมมองกันหน้าไม่เห็น
ปิวเลย
ผมขับไงผมผมเห็นเนี่ย
สวีทกูจะตายแล้วลูกพี่
ไม่
นี่ยิงจะต่อยเลย
ซ้ายซ้ายซ้าย
อืม
ซ้ายซ้าย
นี่ไงซ้ายซ้าย
โอ้เออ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 
ซ้ายซ้าย
เออ
ซ้ายซ้าย โอ้ mission fail เลย
แย่ โอ้ แม่
แม่งเอ้ย
โอ้อะไรวะ
โอ้ยไม่เป็นมืออาชีพเลยลูกพี่
ช่วยเอ้
นั่นผัวเธอหรือว่า ชู้
น้องสาวหรือเปล่า
This ain't over, man. Right back home, and I'm gonna cap me some fucking dope
ทำไมหน้ามันเหมือนนกหวีดวะ
ยังไงวะ
dealers. Hey, look,
ก็แบบ เหมือนแบบนกหวีดอ่ะเอาไว้เอาไว้
you going to the barrio with that Big Willie bullshit,
เป่าอ่ะ เออข้างบนก็ ปักข้างหน้าก็ออกเสียงอ่ะ
and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho
หน้าผู้หญิงคนนี้
คิดได้ไงวะโห
bullshit.
ไหนวะ
ไกลนะไกลไกลอยู่นะ
ไม่ไม่เราจะวาร์ปเลย
โน่นด้วยไง
อ่า
อ่าวับเลย รู้เรื่อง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 
วาร์ป ปึ๊บ
อีอีอ่ะ เนี่ยเนี่ยผมว่าปุ๊บกูรับเคราะห์ตลอดเลยนี่ไง
<laughs> ไปทั้งคู่แหละ
นี่ไงกูว่าแล้ว <laughs> ไม่ทั้งคู่ก็ไม่ว่าละแต่แต่คนตายอ่ะผมเนี่ย
เอาเหรอ
โอเค
ไป
โอ้โหยูเทิร์นดีๆก็ได้ชน
เอา <laughs> ไอ้พวกนี้แม่งอืมอะไร
เออเออเออ
ผมเจอ
โอ้
เอาเอาไปไหน
ไอ้รถเมื่อกี้
<laughs>
ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะลูกพี่
แม่ง
ฮะ ทำอะไรเอาเฮ้ย
ไอ้นั่นเนี่ยรถเว้ย กูนึกว่าจะช่วยมาซ้ำเติมดีกว่า
ภาระเพื่อนนี่
แย่
อันนี้มันภาระเพื่อนแล้วลูกพี่
เออมาแล้วสังคมไม่พอแล้วเป็นภาระเพื่อนอีก ภาระสังคมเขาขับขับเก่งขนาดนี้เขาแบบขับเก่งแบบ ยอมตายอ่ะเออ
ไม่ เป็นภาระมันต้องแบบนี้เว้ยนี่
จบจบก็ตายอ่ะ
นี่ปาดนี่ปาดโอ้ยโอ้ย
เออปาดนี่ไงเอ้ยเอ้ยหลบทันเว้ย
อะไรวะ
ทันเว้ย หลบทันเว้ย
เอ้ยภาระสังคมมาละครับ
เออภาระสังคมมันจะชัดเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย เว้ย เว้ยจะใกล้ถึงอยู่แล้ว กูก็ขับดีๆแล้วนะ
อะไรของลุงพี่เนี่ยโอ้จะถึงอยู่แล้ว ขับอะไรเออเงอ
อย่างเงี้ย ดีๆแล้ว
เงือเงือขับอะไรฮะ
เมื่อกี้มันมันเกิดมันเกิดขึ้นไวมากอะไม่ทันแบบไม่รู้ว่ากูโดนอะไรอะ
บ้าบอบ้าบอที่สุดอะรับไม่ได้รับไม่ได้ผมรับไม่ได้ทางนี้ทางนี้
โอ้ ต้องหมุนต้องหมุนอ่าเดี๋ยวจะได้เห็นรถไง
อ่า นี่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 
นี่นี่จังหวะเดิมจังหวะเดิมเลยจังหวะเดิมเลยกูโดนอีก
อ่าไปไปไป เออขี่ให้มันถูกเลนดิ
อย่าเบียด
ไม่ได้เบียดใจเย็น อ๋อจะไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ <laughs> ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
เฮ้ยขึ้นได้ป่ะเออเริ่มขึ้นได้ป่ะล่ะเออ
โอ้ย
ตัวเองอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกากนี่หว่าโอ้นึกว่าทำเครื่องจริงโกหกนี่หว่า
โอ้ยโอ้ย
กูโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรก่อนกูโดนอะไร โอ้กูไม่ไหวแล้ว กูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรก่อน เฮ้ยกูโดนอะไรก่อน
น้ำตาไหลเลยกู
โอ้ แม่ง
เมื่อไหร่ลูกพี่วะ
สวย
ลงลงลง อ่า ช่วย อ้าว
อ้าว
อ้าว มันไม่เดินอ่ะ เนี่ยผมเข้าแล้วนะ
อ้าว
หรือว่าเราต้องไปรับอี อีคาทาลิน่าอะไรนั่นก่อนหรือเปล่า เอ้ยภาระของแท้
นี่นี่ ภาระกับสังคมไม่พอค่าชีวิตด้วยนี่ไงเป็นไง นี
อืมนี่มันครบสูตรเลยนี่ว่า
่นี่ปั่นปั่นป่วนเมืองเลยเออเอาดิ
ขยะ
อันนี้
ขยะเอ้ยเฮ้ย
อันนี้นี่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 มาชนมาชนอ่ะ
เอ้ยเราเจอภาระตัวที่สองว่ะเอาเอาเอาลูกพี่กูล่วง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้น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 คันนั้นนี่นี่เร็ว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 
เอ้ย ไปเลยไปเลย
ปุ้ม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 ยิงเลยลูกพี่ยิงเลยยิงเลย
เออเป็นไงเป็นไง เออกูยิงขึ้นฟ้าด้วยเนี่ยเออมันไม่พอกูยิงขึ้นฟ้าด้วยนี่
เอ้ยภาระภาระนี่ของแท้ ของแท้
เอ้แกกล้าแกจะกล้าโอ้ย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 
อืมขยะเอาเอาเอาโดนเหยียบแล้วนั่นน่ะ โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมถ้าใครมี
อือ
mod อะไรแนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะจ๊ะ
อ่าตามนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอืออือ
อืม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 